สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะ กลับมาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ บทที่เก้าเรื่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนในหัวข้ออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยใช้ไม้ฉากและไม้โพรแทรกเตอร์นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หนังสือที่นักเรียนใช้เรียนก็คือหนังสือคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เล่มที่สองนะคะ นักเรียนสามารถเปิดไปควบคู่กับการสอนของคุณครูได้ เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ สำหรับหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ จะเป็นวิธีการนะคะ สร้างสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ โดยการใช้ไม้ฉากนั่นเองค่ะ จากโจทย์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าพิจารณาการสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก ข ค ง ที่มีด้านกขยาวสามเซนติเมตร และด้านกงยาวสองเซนติเมตร โดยใช้ไม้ฉาก นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีทั้งหมดสี่ด้านนะคะ แต่ด้านที่เขาให้ความยาวมาแล้วนั่นก็คือด้านก ค อ่ากขนั่นเองนะคะ คือสามเซนติเมตร และด้านกงคือสองเซนติเมตรนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนต้องสร้าง ความยาวนะคะของด้านงค และด้านคขนั่นเองค่ะ เราจะทำได้ยังไง ซึ่ง จากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราจะรู้อยู่แล้วว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามจะมีความยาวเท่ากันนั่นเอง ขั้นตอนที่หนึ่งให้นักเรียนเขียนนะคะ ส่วนของเส้นตรงกขยาวสามเซนติเมตร อ่า เรียบร้อย ขั้นตอนที่สอง ที่จุดกสร้างมุมฉาก โดยให้กข เป็นแขนของมุม เราเอาไม้ฉากมาประกบมุมค่ะ โดยให้กข เส้นสามเซนติเมตรเป็นแขนของมุม แล้วเขียนกง ยาวสองเซนติเมตรในฝั่งหน้านี้ นักเรียนก็ขีดเส้นขึ้นไปให้มันยาวแค่สองเซนติเมตรนะคะ ซึ่งจะได้มุมก ง ข ก็คือมุมนี้นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สาม ที่จุดขอ ที่จุดขอไข่ นักเรียนก็ไปดูที่จุดขอไข่ สร้างมุมฉากให้ได้กขเป็นแขนของมุมเหมือนเดิมค่ะกขฝั่งสามเซนติเมตรเป็นแขนของมุม แล้วหันทางด้านมุมของไม้ฉากนะคะ เข้าหามุม โดยนักเรียนนะคะก็จะเขียนเส้นตรง ขอ คอ สองเซนติเมตรเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจะได้มุมนี้นั่นเองก็คือมุมก ขอ และคอ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือแค่ด้านเดียวนะคะ ขั้นตอนที่สี่ เขียนงอคอ จะได้สี่เหลี่ยมผืนผ้ากขคงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามต้องการ ให้นักเรียนนะคะ ซึ่งเหลืออีกด้านหนึ่งนักเรียนก็นำไม้บรรทัดนะคะ หรือไม้ฉากนะคะ มาเขียนเป็นเส้นตรงงอคอได้เลย ซึ่งเส้นตรงงอคอจะเท่ากับเส้นตรงกขอนั่นก็คือเท่าไหร่คะ สามเซนติเมตร อ่า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับในหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ จะเป็นการสร้างนะคะสีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยใช้ไม้โปรแทรกเตอร์แบบครึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ จากโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่าพิจารณาการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส F G P R นะคะ ที่มีความยาวด้าน สาม เซนติเมตร โดยใช้โปรแทรกเตอร์นั่นเอง ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเขียน เอฟ อาร์ ยาว สาม เซนติเมตร อ่า เอฟ อาร์ ยาว สาม เซนติเมตร เรียบร้อยนะคะ จากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ นักเรียนจะรู้ว่าด้านแต่ละด้านนั้นมีความยาวเท่ากัน ต่อมาขั้นตอนที่สอง ที่จุด F วัดมุมขนาด เก้าสิบ องศา แล้วเขียน เอฟ จี ยาว สาม เซนติเมตร นักเรียนก็ใช้ไม้โปรแทรกเตอร์นะคะ ให้จุดกึ่งกลางตรงกับจุด F นะคะ แล้ววัดมุม เก้าสิบ องศานะคะ แล้วลากเส้น เอฟ จี ให้ได้ สาม เซนติเมตร แค่นี้เราก็จะได้มุม จี เอฟ อาร์ นั่นก็คือมุมนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สาม ที่จุด R วัดขนาดมุม เก้าสิบ องศาแล้วเขียน อาร์ พี ให้นักเรียนนำจุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์มาวางที่จุด R แล้ววัดมุม เก้าสิบ องศา จากนั้นลากจุด ลากส่วนของเส้นตรง อาร์ พี แล้วเท่ากับ สาม เซนติเมตร แค่นี้เราก็จะได้มุม เอฟ อาร์ พี นั่นก็คือมุมนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายเขียน จี พี ยาว สาม เซนติเมตร โดยนำไม้โปรแทรกเตอร์มาวางเว้นเป็นส่วนของเส้นตรงนะคะ แล้วขีดส่วนของเส้นตรง จี พี เท่ากับ สาม เซนติเมตร แค่นี้เราก็จะได้ด้านอีกด้านสุดท้าย ครบแล้วค่ะ จนกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง สำหรับต่อไปนะคะ คุณครูก็มีวิดีโอการสร้างสี่เหลี่ยมนะคะ โดยการใช้ไม้ฉากและวิดีโอการสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ โดยการใช้ไม้โปรแทรกเตอร์มาให้นักเรียนรับชม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
กิจกรรมเรื่อง การสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยใช้ไม้ฉาก อุปกรณ์ที่ใช้ ไม้บรรทัด ไม้ฉาก ดินสอ ซึ่งในกิจกรรมนี้จะใช้ปากกาแทนเพื่อความชัดเจนค่ะ กระดาษ จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กขคง ให้มีด้านยาว ยาว สี่ เซนติเมตร และด้านกว้าง ยาว สาม เซนติเมตร เขียนภาพคร่าวๆตามที่โจทย์ต้องการ จากภาพคร่าวๆนำไปสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้ไม้ฉาก ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ลากส่วนของเส้นตรงกข ให้ยาว สี่ เซนติเมตร ขั้นที่สอง ใช้ไม้ฉากสร้างมุมฉากที่จุดก ลากส่วนของเส้นตรงกง ยาว สาม เซนติเมตร ขั้นที่สาม ใช้ไม้ฉากสร้างมุมฉากที่จุดขอ ลากส่วนของเส้นตรงขอคอ ยาว สาม เซนติเมตร ขั้นที่สี่ ลากส่วนของเส้นตรงคองอ จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กขคง ที่มีด้านยาว ยาว สี่ เซนติเมตร และด้านกว้าง ยาว สาม เซนติเมตร กิจกรรมเรื่อง การสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยใช้โปรแทรกเตอร์ อุปกรณ์ที่ใช้ ไม้บรรทัด โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลม ดินสอ ซึ่งในกิจกรรมนี้จะใช้ปากกาแทนเพื่อความชัดเจนค่ะ กระดาษ จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กขคง ให้มีด้านยาว ยาว สี่ เซนติเมตร และด้านกว้าง ยาว สาม เซนติเมตร เขียนภาพคร่าวๆตามที่โจทย์ต้องการ จากภาพคร่าวๆนำไปสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้โปรแทรกเตอร์ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ลากส่วนของเส้นตรงกขให้ยาว สี่ เซนติเมตร ขั้นที่สอง ใช้โปรแทรกเตอร์สร้างมุมฉากที่จุดก ลากส่วนของเส้นตรงกง ยาว สาม เซนติเมตร ขั้นที่ สาม ใช้โปรแทรกเตอร์สร้างมุมฉากที่จุดขอ ลากส่วนของเส้นตรงขอคอ ยาว สาม เซนติเมตร ขั้นที่ สี่ ลากส่วนของเส้นตรงคองอ จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก กขคง ที่มีด้านยาว ยาว สี่ เซนติเมตร และด้านกว้าง ยาว สาม เซนติเมตร
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ได้รับชมวิดีโอการสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยใช้ไม้ฉากและการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยใช้ไม้โปรแทรกเตอร์แบบครึ่งวงกลมแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้เด็กๆทำด้วยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนสร้างสี่เหลี่ยมด้วยไม้ฉาก เขียนลงในสมุดให้เรียบร้อยค่ะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดให้เรียบร้อย ให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากขคง ที่มีด้านกขยาว สี่ เซนติเมตร และด้านกง ยาว สอง เซนติเมตร โดยใช้ไม้ฉากนั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ เราต้องทำส่วนของเส้นตรงอะไรคะ กข ยาวเท่าไหร่คะ ยาว สี่ เซนติเมตร ขั้นตอนที่สอง ให้นักเรียนนำไม้ฉากมาวางให้ตรงกับมุม โดยให้เป็น เก้าสิบ องศา แล้วขีดเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงขึ้นไปนะคะ จะได้เป็นเส้นตรงกงอ แล้วก็เขียน สอง เซนติเมตรนะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะ ถ้าใครยังทำไม่เป็นให้กลับย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยใช้ไม้ฉากและไม้โปรแทรกเตอร์ครึ่งวงกลมเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบเรียนวิชาต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ